ครับผมสำหรับใครที่เปิดกระเป๋าไม่ได้นะครับ ตรงนี้เลื่อนตรงนี้ไม่ได้นะครับ หรือ มีปัญหาคือว่าลืมรหัสผ่านนะครับผมมีวิธีแก้ครับ ง่ายๆครับผม อันนี้ผมสุ่มเลยนะ เลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ เลื่อนไม่ได้นะครับ เนี่ยเปิดไม่ได้นะฮะ ที่สังเกตเห็นด้านล่างนะฮะฐานด้านล่างนะ ฐานด้านล่างนะมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ
จะหมดปัญหาเรื่อง
เห็นรูไหม นะครับ
รหัส
ให้หั่นอย่างเงี้ยทุกอันเลยครับผม
พี่จะสั่งให้มาแบบ
ทั้งสา
เข้าใจปะพอมาแบบนี้ปุ๊บเราก็แค่ทุบแล้วเราก็ใส่กล่องเหมือนเดิมเข้าใจปะลูกค้าจะหมดปัญหาก็
มเลขเลย นะครับ เนี่ย ค่อยๆเลื่อนนะครับผมนี่ฮะเจอรูแล้วครับ
เข้าใจปะแล้วอีกหนึ่งอย่างเราอะอย่างเงี้ย50
เจอรูทั้ง3อัน
เนี่ย50เมื่อวานใช่ไหม
นะครับ แล้วก็ทั้ง3อันต้อง
เข้าใจไหมต่อไปเราจะหมดปัญหา
ไปในทางทิศเดียวกัน
โอเคนะ
คือเอียงไปทางซ้ายนิดนึงครับผมนะฮะหลังจากนั้นถ้าได้อย่างนี้แล้วนะฮะเลื่อนเลขครับผม
เข้าใจนะ
ไปทางซ้ายนะครับผมเลื่อนเลขไปทางซ้ายนะ2หลัก2กิ๊กครับ1 2นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ1 2ครับผม อันนี้1 2นะครับ แล้วก็นี่ครับผมได้แล้ว นะ ครับผม